สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ BoonNews ประจำวันจันทร์ที่ 7 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 กับดิฉัน สุชาดาระยะอินค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะ ทุกท่านสามารถที่จะติดตามรับชม BoonNews ทาง Facebook BoonNews และ YouTube ช่องข่าว BoonNews และยังสามารถรับชมและทบทวนใน zoom072.com พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี GBN อีกด้วยค่ะ และในวันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะได้ไปรับชมข่าวที่น่าสนใจ เรามารับฟังธรรมะ รวมทั้งโอวาทที่น่าสนใจกันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธัมมชโยบทที่ว่า สร้างมหาทานบารมีอย่างสม่ำเสมอ ความฝืดเคืองในภพชาติต่อไปจะหมดสิ้นไป ด้วยมหาทานบารมีที่เราสั่งสมกันอย่างสม่ำเสมอ แต่ถ้าหากใครทำไม่สม่ำเสมอ สมบัติก็จะมาเป็นช่วงๆ เป็นตอนๆ เราประกอบเหตุอย่างไร ผลก็เป็นอย่างนั้น เพราะชีวิตในสังสารวัฏมีแต่เรื่องเหตุกับผล ประกอบเหตุอย่างนี้ ผลก็ต้องเป็นอย่างนี้ ที่มีผลอย่างนั้น เพราะประกอบเหตุจากสิ่งนั้น มีแต่เรื่องเหตุ เรื่องผลทั้งนั้น ไม่ใช่เรื่องงมงาย ในช่วงนี้เรามาร่วมกันอนุโมทนาบุญกับข่าวบุญกันต่อนะคะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี จัดงานบุญพิธีบูชาข้าวพระอาทิตย์ต้นเดือนสิงหาคม และกิจกรรมเนื่องในวันสมาธิโลก เมื่อวันอาทิตย์ที่ 6 สิงหาคมที่ผ่านมา นับเป็นอีกหนึ่งวันงานบุญใหญ่ ประจำเดือนสิงหาคมที่ทางวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดขึ้น และได้มีคณะสงฆ์พร้อมด้วยคณะกัลยาณมิตรจากทั่วโลก ได้ร่วมกันสั่งสมบุญ สร้างบารมีในวันอาทิตย์ต้นเดือน โดยในภาคเช้าผู้มีบุญได้พร้อมใจกันประกอบพิธีบูชาข้าวพระ โดยภายในพิธีได้รับความเมตตาจากพระภาวนาธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์ โดยก่อนที่จะประกอบพิธีบูชาข้าวพระ ผู้มีบุญได้รวมใจปฏิบัติธรรม
นำ
เพื่อกลั่นกายและใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส
จากด้านขวา
หยุดนิ่ง เพื่อรองรับบุญใหญ่ พิธีบูชาข้าวพระ
ท้อง
ตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธัมมชโย พร้อมกันทั่วโลก ซึ่งเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนาน และทางวัดพระธรรมกายก็ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระทุกวันอาทิตย์ต้นเดือน หลังจากประกอบพิธีบูชาข้าวพระ ท่านเจ้าภาพได้นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ยังความปลาบปลื้มปิติให้แก่ทุกท่านที่ได้ร่วมกันสั่งสมบุญในครั้งนี้ นอกจากนี้ทางวัดพระธรรมกายยังได้จัดกิจกรรมเนื่องในวันสมาธิโลกด้วย โดยคณะสงฆ์และผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนา เพื่อร่วมกันสร้างสันติสุขภายใน อันเป็นจุดเริ่มต้นของสันติภาพภายนอกให้เกิดขึ้น ซึ่งทางวัดพระธรรมกายก็ได้เชิญชวนทุกท่านร่วมกันนั่งสมาธิในโครงการสมาธิเพื่อสันติภาพ รวมใจทำสมาธิ 1 ล้านคน เพื่อสร้างสันติภาพโลก และเขียนใบปวารณาบันทึกอีกด้วยค่ะ
เข้าวัดครั้งแรกก็ได้รู้จักกับบุญบูชาข้าวพระเลยค่ะ
เราจะถูกคุกคามอย่างหนัก จนไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ทันท่วงที
ว่าเป็นบุญใหญ่ที่จะมีเดือนละครั้งนะคะทุกอาทิตย์ต้นเดือนเราก็ตั้งแต่เข้าวัดมาเนี่ยก็
แล้วอันตราย ก็จะเกิดกับพระพุทธศาสนา
แทบจะไม่เคยขาดเลยแล้วยิ่งช่วงหลังๆก็คือว่า
อย่างเลี่ยง
ถ้าไม่มีโควิดนะคะคือจะไม่ขาดเลยแม้แต่เพียงเดือนเดียวค่ะเพราะว่าก็ได้ฟังโอวาทจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะคะว่าการบูชาข้าวพระเนี่ยเป็นการบูชาข้าวพระแบบ
ไม่ได้ ดังนั้น ถึงเวลาแล้ว ที่เราชาวพุทธต้องเข้มแข็ง และรวมพลังให้เป็นหนึ่งเดียว
เข้าถึงคือเป็นการน้อมนำภัตตาหารหรืออาหารที่เรานำมาเนี่ยค่ะ
เหมือนดวงตะวัน ที่มีดวงเดียว
ไปถวายกับพระพุทธเจ้านะคะซึ่งก็จะเป็นบุญที่ใหญ่มากนะคะ
ตื่นตัวพร้อมใจกันฟื้นฟู
ก็หลวงพ่อได้เน้นย้ำว่าแม้กระทั่งเราป่วยนะคะก็ขอให้มานะคะเพราะว่าเป็นบุญที่
กอบกู้พระพุทธศาสนา ในยามที่
หาทำได้ยากมากนะคะแม้กระทั่งว่าทั่วโลกเนี่ย
โลกต้องการ ท้ายที่สุดนี้
คือ จะเป็นเวลาใดก็ตามอะค่ะทุกคนก็จะต้องตื่นมาบูชาข้าวพระโดยพร้อมเพรียงกันนะคะเป็นเวลาเดียวกัน
ขอแสดงความยินดีกับมหาเปรียญ ประโยคเก้าทุก
เวลาธรรมกายค่ะ
รูป
ก็ได้เห็นความสำคัญตรงนี้ก็จะจัดสรรเวลานะคะว่า
และขออนุโมทนาบุญ
จะไม่ขาดเลยค่ะเป็นบุญที่ขาดไม่ได้แล้วก็ต้องมาทุกเดือนแล้วก็มาร่วมทุกครั้ง
กับท่านเจ้าสำนักเรียน ตลอดจนผู้ให้การสนับสนุน ทุกทุกท่าน
เวลานั่งธรรมะไปพร้อมๆกับหมู่คณะด้วยกันเนี่ย
ทุกทุกฝ่าย
ก็จะมีพลังนะคะเป็นความสุขเป็น
ทุกทุก แผนก
เวลาเรายิ่งมาเติมบุญเรื่อยๆเนี่ยค่ะความสำเร็จในชีวิตเราก็จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ
หากยังมีสิ่งหนึ่งประการใด ที่บกพร่องผิดพลาดไปบ้าง
คิดอะไรก็จะสำเร็จได้แบบง่ายๆค่ะ
กระผม ก็ขยับขึ้นมาข้างหน้าได้เนาะ
บุญบูชาข้าวพระเนี่ยเป็นบุญที่สำคัญมากๆเลยนะคะเพราะว่าเป็นบุญที่หาทำได้ยากค่ะ
ข้างหน้ามี ที่ว่างเนาะเดี๋ยวเรามาเป็นกำลังใจให้กับ
การมาบังเกิดขึ้นของมหาปูชนียาจารย์ของเรานะคะทำให้เราได้สร้างบุญนี้ค่ะ
คุณครูนะครับก็เป็นตัวแทนมานะครับ ตัวแทนคุณครูจากใต้นะครับก็
จะว่าไปแล้วเนี่ยใน1 เดือนเนี่ยมีแค่เพียง 1 วันแล้วก็ 1ครั้งเท่านั้นเอง
มานั่งข้างหน้าได้เลยนะครับมานั่งข้างหน้าได้เลย นะครับ นี่
ดังนั้นมันเป็นบุญสำคัญมากๆที่โดยส่วนตัวให้ความสำคัญมากๆในการมาร่วมงานค่ะ
อาสนะข้างหน้านะครับก็สามารถหานั่งได้เลยนะครับแต่ที่อยู่ข้างหลังเนาะ
ใน1 ปีเนี่ยก็จะมีเพียงแค่ 12 ครั้งเท่านั้นเอง
ขยับขึ้นมาเลยครับ
ก็โดยส่วนตัวจะไม่พยายามที่จะขาดบุญนี้เลย
นี่ก็บุญของเรานะครับต้องบอกว่า
ทุกๆครั้งที่เราได้มาทำบุญบูชาข้าวพระก็จะทำให้เราเนี่ยได้มีกำลังใจ
เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ การที่เราได้ให้กำลังใจนะครับ
กลับไปทบทวนตัวเองกลับไปสร้างความดีได้มาเจอกัลยาณมิตรที่วัดคอยมาแนะนำบุญซึ่งกันและกันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรามีพลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมียิ่งขึ้นไปค่ะ
กับคุณครูใต้อีก ก็ถือเป็นบุญของเราอีกบุญหนึ่งเนาะ นะครับ เพราะว่าคุณครูใต้ท่านก็ ออกชีวิตเป็นเดิมพันจริงๆนะครับ
ยังไงก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะอย่าลืมค่ะทุกๆเดือนอยากให้มาร่วมบูชาข้าวพระด้วยกันนะคะขอบคุณค่ะสาธุค่ะ
บางท่านนี่ ออกจากบ้านถนนเส้นหนึ่งนะครับ กลับบ้านแกก็ถนนเส้นหนึ่งครับ
ลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารร่วมประกอบพิธีตอกเสาเข็มปฐมมงคล เพื่อสถาปนาอาคาร 108 ปี ครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมพระมงคลเทพมุนี จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ จากความเมตตาของหลวงพ่อที่ได้มอบมงคลนามให้อาคารปฏิบัติธรรมว่าอาคาร 108 ปีครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย อาคารที่จะให้ผู้มีบุญได้มาประพฤติปฏิบัติธรรม เตรียมความพร้อมของใจ และรับทราบคุณธรรม และปฏิปทาของพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร โดยเมื่อวันที่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมาได้ประกอบพิธีตอกเสาเข็มปฐมมงคล เพื่อสถาปนาอาคาร 108 ปี ครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมพระมงคลเทพมุนี จังหวัดสุพรรณบุรี ภายในงานบุญพิธีได้รับความเมตตาจากพระครูปลัดสุวิทย์ สุวิชาโพ เป็นประธานสงฆ์ได้นำคณะสงฆ์และท่านเจ้าภาพ รวมทั้งสาธุชนปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายและใจให้หยุดนิ่งบริสุทธิ์ ตึกระลึกนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 เชื่อมสายบุญกับท่าน พร้อมกันนี้ ท่านประธานสงฆ์ก็ได้นำปิดแผ่นทองเสาเข็มจำนวน 3 แผ่น สำหรับแผ่นที่ 1 ปิดเพื่อบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่ แผ่นที่ 2 บูชาธรรมหลวงพ่อผู้ตั้งชื่ออาคาร และแผ่นที่ 3 บูชาธรรมคุณยาอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง พร้อมทั้งบันทึกภาพประวัติศาสตร์ ก่อนที่ทุกท่านจะได้น้อมใจไปยังเสาเข็มปฐมมงคลที่ได้เริ่มตอก เพื่อน้อมถวายเป็นกตัญญูบูชา ธรรมแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่ จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้มอบแผ่นทองแก่คณะประธานหลัก
คุณสุภารัตน์เรืองเศรษฐาเจริญ
คณะประธานใหญ่และคณะประธานรองตามลำดับ
คุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชัชวาลกิติสิงห์
ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์จะได้ทำพิธีปิดแผ่นทองเสาเข็มครั้งที่ 2 ตามด้วยผู้แทนคณะประธานหลัก
และครอบครัว นี่คือในนาม ของคณะท่านประธานใหญ่ คุณครู
คณะครูและศิษย์
จนกระทั่งถึงจุดที่เราเปรียบพระคุณหลวงปู่
ห้องหลวงปู่ และผู้แทนครอบครัวโรจนศิลป์วิไล
ให้เป็น ภาพยนตร์ มนยก
คือกัลยาณมิตรเพียรใจ
น้ำเป็นสักขี
กัลยาณมิตรดรุณีโรจนศิลป์วิไล
ในพระบรมโอวาท อย่างยิ่งยวด
ได้ปิดแผ่นทองเสาเข็ม
พระพุทธภาผู้ไม่ทำ
ตามด้วยคณะประธานใหญ่
พระพุทธเจ้า
ประธานรองและเจ้าภาพได้ปิดแผ่นทองตามลำดับ
ผู้
ซึ่งนับเป็นภาพบรรยากาศที่ศักดิ์สิทธิ์ อบอุ่น ชุ่มเย็น ที่ทุกท่านได้มารวมใจเป็นหนึ่ง ร่วมสถาปนาอาคาร 108 ปี ครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายหลังนี้ เพื่อร่วมสืบสานมโนปณิธานอันยิ่งใหญ่ให้พระภิกษุสามเณร ตลอดจนผู้มีบุญได้มาประพฤติปฏิบัติธรรม และศึกษาค้นคว้าวิชาธรรมกาย และเมื่อถึงเวลาสำคัญของพิธี ท่านประธานสงฆ์ได้ให้สัญญาณประกอบพิธีตอกเสาเข็มปฐมมงคลครั้งที่2 เพื่อน้อมบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่ พิธีตอกเสาเข็มครั้งนี้ ตรงกับวันที่ 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 วันอาสาฬหบูชา วันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 หลวงพ่อท่านได้เลือกวันสว่างวันมหามงคลวันนี้ ให้ประกอบพิธีตอกเสาเข็มปฐมมงคลเพื่อสถาปนาอาคารปฏิบัติธรรม 108 ปี ครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย เสาเข็มมงคลต้นแรก จะเป็นเสาเข็มที่รองรับตำแหน่งแผ่นชานของหลวงปู่ เมื่อภายหลังก่อสร้างอาคารปฏิบัติธรรมเสร็จแล้ว ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ได้นำทุกท่านสวดบทสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี น้อมใจตรึกระลึกนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ นอกจากนี้ท่านประธานสงฆ์ยังได้นำกล่าวคำอธิษฐานจิต เพื่อตั้งผังสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม พร้อมทั้งนำแผ่เมตตา และในช่วงสุดท้ายของงานบุญในวันนี้ ท่านประธานสงฆ์ได้มอบค้อนปฐมมงคล ให้กับท่านเจ้าภาพที่ได้ร่วมสถาปนาอาคาร 108 ปี ครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ยังความปลาบปลื้มปิติใจให้กับทุกท่านที่ได้มาร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์ที่งดงาม เพื่อขยายงานพระพุทธศาสนาและวิชาธรรมกายออกไปทั่วโลกค่ะ
วันนี้ดีใจมากค่ะที่เสาเข็มของที่เราผลิตนะคะ ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของอาคาร 108 ปีครู ผู้ค้นพบวิชาธรรมกายค่ะ ก็ทุกครั้งที่เสาเข็มได้ตอกลงไปนะคะ ก็จะนึกถึงหลวงปู่ตลอดค่ะ ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของอาคาร แล้วก็เป็นผู้สร้างผู้สถาปนาอาคาร 108 ปีนี้ค่ะ เมื่ออาคารนี้แล้วเสร็จนะคะ ก็จะ เกิดเป็นบุญกุศลค่ะ เป็นสถานที่สำคัญอีกที่หนึ่งของสุพรรณบุรีค่ะ ก็ในฐานะคนสุพรรณบุรีนะคะ ดีใจมากค่ะที่มีอาคารนี้แล้วก็มีศาสนสถานที่สำคัญแบบนี้นะคะ อยู่ในสุพรรณบุรีค่ะ ก็เชิญชวนให้ทุกท่านนะคะ เข้ามาร่วมสร้างร่วมสถาปนาอาคารต่างๆ ที่อยู่ในโครงการของหลวงปู่นะคะ แล้วก็เชิญชวนมาปฏิบัติธรรมมาใช้สถานที่ด้วยกันค่ะ
มาต่อกันที่ข่าวต่อไปนะคะ ธุดงคสถานชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีจัดโครงการปฏิบัติธรรมผู้นำบุญรุ่นที่ 4 รุ่นเข้าพรรษา คณะกัลยาณมิตรในจังหวัดลพบุรีได้พร้อมใจกันมาร่วมสั่งสมบุญร่วมกันด้วยการเข้าร่วมปฏิบัติธรรมในโครงการปฏิบัติธรรมผู้นำบุญรุ่นที่ 4 รุ่นเข้าพรรษา โดยทุกท่านได้ร่วมพิธีฝากตัวเป็นศิษย์กับคณะสงฆ์เพื่อแสดงความเคารพ นอบน้อมต่อคณะสงฆ์ผู้ที่ได้เมตตาให้การอบรมและให้ความรู้ตลอดโครงการ ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีอาราธนาศีล 8 และรับฟังธรรมะจากพระอาจารย์สมภพธีรสัทโธ เรื่องศีล ประธานแห่งธรรมทั้งปวง นอกจากนี้ผู้เข้าร่วมโครงการยังได้ร่วมกันสวดมนต์ทำวัตรเช้า ปฏิบัติธรรม พร้อมทั้งร่วมพิธีขอขมาคณะสงฆ์เนื่องในวันเข้าพรรษา เพื่อความบริสุทธิ์บริบูรณ์ในเส้นทางการสร้างบารมี ทั้งยังได้ร่วมพิธีตักบาตรแด่คณะพระภิกษุสงฆ์และสามเณรเนื่องในวันเข้าพรรษา เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว โดยทุกคนที่ร่วมทำบุญตักบาตรในวันเข้าพรรษานี้ ล้วนมีความตั้งใจที่จะทำบุญและปฏิบัติธรรม เพื่อขัดเกลาจิตใจให้เป็นคนดีมีศีลธรรม และน้อมนำหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนาไปประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวัน พร้อมกันนี้ผู้เข้าร่วมโครงการยังได้ร่วมพิธีถวายกองบุญพรรษาร่มเย็นเป็นสุข และกองบุญถวายร่ม เนื่องในเทศกาลวันเข้าพรรษา ประจำปีพุทธศักราช 2566 ซึ่งการทำบุญด้วยการถวายร่มแด่พระสงฆ์จะก่อให้เกิดอานิสงส์ส่งผลแก่ผู้ที่ถวายมากมาย ซึ่งตามความเชื่อของศาสนาพุทธว่ากันว่า การถวายร่มพระสงฆ์จะทำให้ชีวิตมีความร่มเย็นเป็นสุข เปรียบดังเช่นร่มที่คอยให้ความร่มเงา ศูนย์อบรมเยาวชนบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จัดกิจกรรมสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในวันอาสาฬหบูชา เมื่อวันที่ 3 สิงหาคมที่ผ่านมา ศูนย์อบรมเยาวชนบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยพระครูสังฆรักษ์มานพ อัคคมานะโว เลขานุการเจ้าคณะอำเภอบางปะหัน ประธานสงฆ์ศูนย์อบรมเยาวชนบางปะหัน ได้จัดกิจกรรม สัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในวันอาสาฬหบูชา โดยมีนักเรียนจากโรงเรียนในอำเภอบางปะหันและอำเภอมหาราช ร่วมกิจกรรมจำนวน 21 โรง ซึ่งกิจกรรมประกอบด้วยการเรียนรู้ ความเป็นมาและความสำคัญของวันอาสาฬหบูชา การเรียนรู้วัฒนธรรมชาวพุทธ และร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์ บทธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เพื่อสร้างบุญกุศล และถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จ พระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พร้อมทั้งมีพิธีมอบทุนการศึกษา ให้แก่นักเรียนที่มาร่วมกิจกรรมจาก 21 โรงเรียน จำนวน 210 ทุน ทุนละ 500 บาท โดยเป็นทุนการศึกษาที่ได้รับการสนับสนุนจากพระสังฆาธิการในเขตอำเภอบางปะหัน และเจ้าภาพผู้ใจบุญ ได้ร่วมมอบให้แก่นักเรียนผู้เข้าร่วมกิจกรรม ส่วนในช่วงท้ายของกิจกรรม ศูนย์อบรมเยาวชนบางปะหัน ได้มอบข้าวหอมมะลิ แก่โรงเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย เพื่อนำไปประกอบเป็นอาหารกลางวันให้นักเรียน โรงเรียนละ 40 กิโลกรัม ซึ่งได้รับความเมตตาอนุเคราะห์ข้าวสารจากวัดพนัญเชิงวรวิหาร จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ คณะสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมเขาคิชกูฏ จังหวัดจันทบุรี ได้ทำวัดพระผู้ใหญ่ในช่วงเข้าพรรษา เมื่อวันที่ 4 สิงหาคมที่ผ่านมา คณะสงฆ์จากศูนย์ปฏิบัติธรรมเขาคิชกูฏ จังหวัดจันทบุรี ได้ทำวัดพระผู้ใหญ่ในช่วงเข้าพรรษา 3 วัด ประกอบด้วยพระครูพุทธบริบาล เจ้าอาวาสวัดพระรวง เจ้าคณะอำเภอเขาคิชกูฏ พระครูพิพิธพัฒนาการ เจ้าอาวาสวัดท่าอุดม รองเจ้าคณะอำเภอเขาคิชกูฏ และพระครูวินัยทรวศิน จันทกันโต ประธานสงฆ์ธุดงคสถานจันทปุระ สำหรับการทำสามีจิกรรมหรือทำวัดพระผู้ใหญ่เพื่อเป็นการถวายความเคารพต่อครูบาอาจารย์ตามประเพณีของคณะสงฆ์ในช่วงเข้าพรรษา เป็นการสร้างความสามัคคีในหมู่สงฆ์ได้มีโอกาสขอขมาพระมหาเถระ และได้รับศีลรับพร และรับโอวาทจากพระผู้ใหญ่เป็นแนวทางในการปฏิบัติตนและทำงานพระพุทธศาสนาต่อไป คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เราจะได้ไปติดตามรับชมข่าวสารงานบุญที่ต่างประเทศกันบ้างนะคะ โดยวัดพระธรรมกายโอซาก้าประเทศญี่ปุ่น ได้จัดกิจกรรมงานบุญเนื่องในวันอาสาฬหบูชา ภายในงานได้รับความเมตตาจากพระมหากิตติฤทธิ์อิทธิยาโน เป็นประธานสงฆ์นำประกอบพิธีกรรม โดยในภาคเช้าเป็นพิธีบุพเปตพลี ซึ่งผู้แทนจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย คือกัลยาณมิตรไข่มุก โอกามูระ ผู้แทนจุดเทียนหน้ารูปตู้พระธรรม คือกัลยาณมิตรแก้วตาสุมิดะ ส่วนผู้แทนจุดเทียนหน้ารูปผู้วายชน คือกัลยาณมิตรบรรจงจากน่าน จากนั้นทุกท่านได้ร่วมพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลห้า ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้สวดพระพุทธมนต์บทธรรมนิยาม ก่อนที่คณะเจ้าภาพจะได้ทอดผ้าบังสุกุล ต่อด้วยพิธีถวายมาตกาภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรไข่มุกโอกามูระ และกัลยาณมิตรเยาวลักษณ์มาสุดะ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายเทียนพรรษาและผ้าอาบน้ำฝน โดยมีกัลยาณมิตรแก้วตาซูมิดะ กัลยาณมิตรการดาอาราบะ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีอธิษฐานจิต ถวายเทียนพรรษาและผ้าอาบน้ำฝน โดยมีกัลยาณมิตรชดารัตน์คาโต้ เป็นประธาน พิธีกล่าวถวายจตุปัจจัยไทยธรรม โดยมีกัลยาณมิตรสุจินตนาสุมิดะ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายโคมอาสาฬหประทีป โดยมีกัลยาณมิตรอารีซาคุมา เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้สาธุชนก็ได้ร่วมกัน ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนปฏิบัติธรรม กลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ภาคบ่ายคณะสงฆ์และสาธุชนทุกท่านได้ร่วมกันสวดธรรมจักกัปปวัตตนสูตร และปฏิบัติธรรม ยังได้ร่วมกันอธิษฐานจิตปล่อยปลา จากนั้นก็ได้เดินทางไปปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทาง ณ แม่น้ำโยโดคาวะ ภาคเย็นเป็นพิธีเวียนประทักษิณและจุดโคมอาสาฬหประทีป โดยมีผู้แทนจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย คือกัลยาณมิตรชลัดเตี่ยตระกูล พร้อมกันนี้ทุกท่านก็ได้ร่วมพิธีจุดโคมอาสาฬหประทีปและอธิษฐานจิต ทั้งยังได้ร่วมพิธีเวียนประทักษิณด้วยบรรยากาศที่อบอุ่นค่ะ ไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อนะคะ ที่วัดพระธรรมกายเทนเนสซีประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ได้จัดพิธีงานบุญ พิธีหล่อเทียน พิธีถวายเทียนพรรษามหามงคล และพิธีถวายผ้าอาบน้ำฝน สำหรับพิธีกรรมในภาคเช้า คณะสงฆ์นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรม ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และประกอบพิธีกล่าวคำหล่อเทียนพรรษามหามงคล ประธานนำกล่าวได้แก่ กัลยาณมิตรซินดี้ กัลยาณมิตรสกอต วิทเกอร์ พิธีกล่าวคำถวายเทียนพรรษา ประทีปเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย ประธานนำกล่าวคณะที่หนึ่งได้แก่ กัลยาณมิตรมอน วงสัมพันธ์ ประธานนำกล่าวคณะที่สองได้แก่ กัลยาณมิตรโทบี้ กัลยาณมิตรเมลานียัง ประธานนำกล่าวคณะที่สามได้แก่ กัลยาณมิตรสุดาปัญญาลา พิธีกล่าวคำถวายผ้าอาบน้ำฝน และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ประธานนำกล่าวได้แก่ กัลยาณมิตรแอด กัลยาณมิตรแสงจันทร์จารุสภา พร้อมกันนี้คณะประธานและคณะเจ้าภาพ ก็ได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้แจ้งข่าวบุญ ที่ทางวัดพระธรรมกายเทนเนสซีจะได้จัดในโอกาสต่อไป เพื่อเชิญชวนทุกท่านได้มาสั่งสมบุญร่วมกัน จากนั้นทุกท่านก็ได้ร่วมพิธีหล่อเทียนพรรษามหามงคล โดยมีกัลยาณมิตรซินดี้ กัลยาณมิตรสกอต วิทเกอร์ เป็นประธานหล่อเทียนพรรษามหามงคล ต่อมาเป็นพิธีแห่เทียนพรรษามหามงคล และผ้าอาบน้ำฝน เข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ซึ่งประธานถวายเทียนพรรษาในครั้งนี้มีจำนวน 5 คณะ พร้อมกันนี้ คณะประธานก็ได้ถวายเทียนพรรษาแด่คณะสงฆ์ ภาคบ่าย พระพฤกษ์ธานะทโร ก็ได้บรรยายธรรม เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมีค่ะ วัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ได้จัดพิธีจุดบุปผามาลาประทีปถวายเป็นพุทธบูชา เนื่องในวันอาสาฬหบูชา เมื่อวันอาสาฬหบูชาที่ผ่านมาตรงกับวันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 ณ วัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์ได้จัดพิธีจุดบุปผามาลาประทีป โดยภายในงานท่านประธานสงฆ์ได้นำคณะสงฆ์และสาธุชน ทั้งที่มาร่วมพิธีกรรมที่วัด และร่วมพิธีกรรมออนไลน์ผ่านระบบซูม สวดมนต์ทำวัดเย็น พร้อมทั้งสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และนั่งสมาธิเพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่คณะสงฆ์และสาธุชน จะได้จุดบุปผามาลาประทีปถวายเป็นพุทธบูชา ส่วนในช่วงท้ายทุกท่านยังได้รับฟังธรรมอันทรงคุณค่าจากท่านประธานสงฆ์เพื่อเป็นหลักในการดำเนินชีวิต ซึ่งทุกท่านต่างปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งที่ได้สั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ โดยเฉพาะในวันพระใหญ่ นับเป็นโอกาสอันดีที่ทุกท่านจะได้น้อมอุทิศบุญที่ได้ทำร่วมกันในครั้งนี้ อุทิศแด่หมู่ญาติ อันเป็นที่รักที่ได้ล่วงลับไปแล้วอีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะและในวันนี้ BoonNews ก็มีท็อป 10 ยอดสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมทั้งยอดสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศ เรามารับชมกันนะคะว่ามีที่ไหนติดอันดับท็อป 10 กันบ้างค่ะ สำหรับท็อป 10 ยอดสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอันดับที่ 1 นครหลวง 10 อันดับที่ 2 นครหลวง 1 อันดับที่ 3 นครหลวง 6 อันดับที่ 4 นครหลวง 17 อันดับที่ 5 แก้วภูธร 8 อันดับที่ 6 นครหลวง 5 อันดับที่ 7 นครหลวง 11 อันดับที่ 8 นครหลวง 16 อันดับที่ 9 นครหลวง 9 และอันดับที่ 10 นครหลวง 12 ค่ะ สำหรับท็อป 10 ยอดสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศนะคะ อันดับที่ 1 จังหวัดขอนแก่น อันดับที่ 2 จังหวัดอำนาจเจริญ อันดับที่ 3 จังหวัดมหาสารคาม อันดับที่ 4 จังหวัดสกลนคร อันดับที่ 5 จังหวัดปทุมธานี อันดับที่ 6 จังหวัดเลย อันดับที่ 7 จังหวัดอ่างทอง อันดับที่ 8 จังหวัดกำแพงเพชร อันดับที่ 9 จังหวัดนครปฐม และอันดับที่ 10 จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ คุณผู้ชมคะและในช่วงนี้นะคะ BoonNews ก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์ แจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบกันค่ะ ขอเชิญชวนผู้มีบุญทั่วโลกร่วมกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เนื่องในวันธรรมชัย ด้วยยอดสวด 5,627,272,727 จบ ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 27 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 สวดแล้วนะคะ ก็อย่าลืมส่งยอดสวดกันเข้ามาได้ค่ะ ที่เว็บไซต์ forbetterworld.com ค่ะ และขอเชิญร่วมพิธีถวายคิลานเภสัชและอุปกรณ์การแพทย์ในวันเสาร์ที่ 19 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 ณ ห้องแก้วสารพัดนึกหนึ่ง สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกาย พิธีกรรมจะเริ่มในเวลา 9:30 น.สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ผู้ประสานงานที่ท่านสังกัด หรือที่หมายเลขโทรศัพท์ 094-491-9916 ค่ะ อย่าลืมติดตามข่าวสารกิจกรรมงานบุญของวัดพระธรรมกายและศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วโลกได้ทาง LINE OA บัญชีทางการของวัดพระธรรมกายนะคะ ที่ @ดัมมกายา หรือพิมพ์ในช่องค้นหาแอปพลิเคชัน LINE ค่ะ โดยพิมพ์คำว่าวัดพระธรรมกาย หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอได้เลยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือข่าวสารงานบุญที่ทาง BoonNews ได้รวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชม และร่วมอนุโมทนาบุญกันนะคะ ปิดท้ายข่าวบุญกันในวันนี้ที่พุทธสุภาษิตบทที่ว่า กาละขตัญจะนะหาเปติอัตถัง คนขยันพึงไม่ให้ประโยชน์ที่มาถึงแล้วผ่านไปโดยเปล่า สำหรับวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน กราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีค่ะ